รักที่คุณมีคือรักจากอีโก้หรือวิญญาณ เคยสงสัยไหมครับว่าความรักที่คุณกำลังสัมผัส หรือมอบให้ใครสักคน มันคือความรักแบบไหนกันแน่ เป็นเพียงแรงดึงดูดผิวเผิน หรือเป็นการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งถึงระดับจิตวิญญาณ วันนี้เราจะมาสำรวจความแตกต่างที่อาจเปลี่ยนมุมมองความรักของคุณไปตลอดกาล รักแบบอีโก้ถามว่า ฉันจะได้อะไรจากเธอ แต่รักแบบจิตวิญญาณจะถามว่า เราจะเติบโตผ่านสิ่งใดร่วมกันได้บ้าง รักแบบอีโก้ Ego Love ยึดติดกับภาพลักษณ์ ความคิดเกี่ยวกับตัวตนของใครคนนั้น รูปลักษณ์ภายนอก สิ่งที่เขาหยิบยื่นให้ หรือความรู้สึกที่เขามอบให้คุณในชั่วขณะนั้น มันหยั่งรากจากความต้องการ การควบคุม การได้รับการยอมรับ และความกลัวที่จะอยู่คนเดียว มันเกาะแน่นเพราะมันหวาดกลัว มันแสดง เพราะไม่รู้สึกปลอดภัยที่จะถูกมองเห็นอย่างแท้จริง รักแบบจิตวิญญาณ Soul Love เคลื่อนไหวแตกต่างออกไป มันไม่รีบร้อนที่จะครอบครอง แต่หยุดเพื่อทำความเข้าใจ มันมองทะลุเปลือกนอกไปสู่ความจริงอันอ่อนโยน และสั่นไหวของสิ่งที่ใครคนนั้นกำลังจะเป็น มันไม่ได้รักอย่างมีเงื่อนไข มันรักอย่างมีสติ รักแบบอีโก้ต้องการการยืนยันตลอดเวลา มันตื่นตระหนกในความเงียบงัน มันบงการผ่านความรู้สึก ทดสอบความภักดีด้วยการถอยห่างและสับสนระหว่างความวุ่นวายกับเคมีที่เข้ากัน รักแบบจิตวิญญาณหายใจได้อย่างอิสระ เพราะมันไว้วางใจ มันสร้างพื้นที่ให้คนสองคนได้พบกันอย่างที่เป็น ไม่ใช่ในฐานะผู้ช่วยชีวิต ไม่ใช่ในฐานะโครงการที่ต้องการแก้ไข ไม่ใช่ในฐานะภาพลวงตาที่สมบูรณ์แบบ แต่ในฐานะกระจกเงา ผู้เท่าเทียมและเพื่อนร่วมทางบนเส้นทางอันศักดิ์สิทธิ์ รักแบบอีโก้เรียกร้อง ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น เติมเต็มความว่างเปล่าของฉัน พิสูจน์คุณค่าของเธอสิ รักแบบจิตวิญญาณ เชื้อเชิญ มาเยียวยาไปด้วยกันนะ มาเติบโตไปด้วยกัน มาทะยานขึ้นโดยไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองของกันและกันเถอะ รักแบบอีโก้ อาจน่าหลงไหล มันมอบความรู้สึกสุดเหวี่ยง แต่ก็ตามมาด้วยการพังทลาย เพราะอีโก้หล่อเลี้ยงด้วยความตื่นเต้นเร้าใจ แต่จิตวิญญาณล่ะ จิตวิญญาณหล่อเลี้ยงด้วยความสงบ คุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างเมื่อความรักให้ความรู้สึกเหมือนบ้าน ไม่ใช่การแสดง เมื่อมันขยาย คุณไม่ใช่บั่นทอนคุณ เมื่อมันไม่เรียกร้องให้คุณต้องหดตัวหรือยืดขยายตัวเองเพื่อให้ถูกเลือก แต่โอบรับคุณในความจริงทั้งหมดที่คุณเป็น เพราะรักแบบจิตวิญญาณไม่ได้ต้องการเพียงครอบครองร่างกายของคุณ แต่มันต้องการให้เกียรติการเติบโตเป็นคุณที่แท้จริง ความรักที่ขับเคลื่อนด้วยอีโก้นั้นมองหาผลประโยชน์ส่วนตนยึดติดกับภาพลักษณ์ภายนอก และเต็มไปด้วยความกลัวและความต้องการควบคุม มันอาจเร่าร้อนแต่ไม่ยั่งยืน และมักจบลงด้วยความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ ในทางตรงกันข้าม รักที่มาจากจิตวิญญาณนั้น มองหาการเติบโตร่วมกัน สร้างพื้นที่แห่งความไว้วางใจ การยอมรับ และการเยียวยา มันไม่ใช่การแสดง แต่คือการเชื่อมโยงอย่างแท้จริงที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ และได้รับการโอบอุ้มในทุกย่างก้าวของการเติบโต เมื่อคุณเข้าใจความแตกต่างนี้อย่างลึกซึ้ง คุณจะเลือกเส้นทางความรักที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ และนำพาคุณไปสู่การเชื่อมโยงที่แท้จริงและยั่งยืน ขอขอบคุณหัวใจทุกดวงที่สนับสนุน Fifth Element ด้วยดีเสมอมานะครับ ทั้งผู้ฟังที่น่ารักและผู้สนับสนุนทุกท่าน ไม่ว่าจะเปิดเผยตัวหรือไม่ก็ตาม
ก้าวเดินไปด้วยกัน
ทุกกำลังใจค้ำจุนให้เราได้สร้างสรรค์ต่อไป
สู่ดินแดนนั้นแห่งแสงส
ขอบคุณจริงๆครับผม
ว่าง
ขอให้พลังแห่งความรักแสงสว่าง
สัจจะแห่งจักรวาล
และความสมบูรณ์
รอคอยเราเรียน
จงนำพาสิ่งที่ดีงามมาสู่ชีวิตทุกท่านนะครับ
ปล่อยทุกข์สู่การตื่นรู้อันยิ่งใหญ่
และรายละเอียดการสนับสนุน สามารถดูได้ที่ description ด้านล่างขอบคุณครับ
การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทางสู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมร วมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติ Dissonance Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จากวัดเอ็ด The Lightworkers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรัก เชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติ Dissonance Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ Fifth Elements สู่การรับรู้ Fifth Elements สู่การตื่นรู้